นี่ฮะ นี่ฮะ ที่ก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวช้อนแกงเลยนะฮะก็คือ นี่ฮะเสยค้างนั่งนั่งอยู่เสยค้างนะนี่เขาเรียกช้อนแกง นะฮะโอ้โหเป็นไงชุดได้ไหม ยังผิวอยู่ไหม นะฮะ โอเคครับ อี พี นี้นะฮะคือสมบัติข้างในก็มีอยู่แค่นี้นะฮะแล้วก็มีเวลาย้ายเรือนจำอ่าเวลาย้ายเรือนจำผมจะใส่ชุดนี้เหมือนกันนะย้ายเรือนจำเนี่ยผมจะแต่งชุดแบบนี้แหละ คนอื่นก็จะแต่งคล้ายๆกันนะครับชุดนี้หล่อที่สุดไปเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยึดสมบัติเราหรือเปล่านะครับเวลาเราเอาสมบัติพวกนี้ไปด้วยถ้าเขายึดเราเราก็เข้าได้ชุดเดียวนะครับ แล้วก็ ย้ายเรือนจำเราก็จะเอาหมอนเอาเอาอย่างนี้ไปด้วยนะครับที่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเรามีปี๊บเราก็จะปี๊บไปด้วยนะสมัยก่อนอ่ะเราอุ้มปี๊บไปอย่างนี้เลย เนี่ยไปอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยย้ายเรือนจำไปอย่างนี้นะฮะมันก็เดินไปเลยชุดอย่างเงี้ยชุดหล่อที่สุดถ้าไปถึงเรือนจำนั้นแล้วอ่ะถ้าเขายึดที่นอนกับยึดไอ้นี่เราเราก็ยังเหลือชุดหล่อใช่ไหม